เคล็ดลับจับเงินเดือนละแสน สวัสดีครับผมฟิลนะครับ ปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าถ้าเราอยากจะจับเงิน 100,000 บาทต่อเดือนแบบนี้ทุกเดือนเนี่ยเราจะทำยังไง พร้อมแล้วก็แนะนำนะครับหาที่เงียบๆหาสมุดมาจดนะครับ เพราะวันนี้จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจับเงินเดือนละแสนได้อย่างแน่นอน มาดูกันครับคำเตือนนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้แบบก้าวกระโดดเท่านั้น คลิปนี้จะไม่ได้สอนการลงทุนระยะยาวหรือระยะกลางนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบอยากกระโดดเลยอะแบบตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้แต่อยากไปเดือนละแสนเลย ตอนนี้อาจจะเดือนละ 15,000เดือนละ 20,000 30,000 อยากกระโดดไปเดือนละแสนเลย ต้องทำยังไง โอเคนะ เข้าใจวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มคนเหล่านั้นที่อยากจะมีรายได้แบบก้าวกระโดด คลิปนี้เหมาะกับคุณแน่นอน ก็ไม่ว่าคุณเนี่ยอยากจะมีเงินเดือนเดือนละกี่บาท อาจจะมากกว่าเดือนละ 100,000 ก็ได้ นะครับ หรือบางทีคุณอาจจะก้าวกระโดดเป็น 2 เท่าก็ได้นะ สมมติ 20,000 อยากเป็น 40,000 50,000 อยากเป็น100,000หรือ 100,000 อยากเป็น 200,000 เนาะอยากจะก้าวกระโดดเนี่ยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะให้เป็นเคล็ดลับสำคัญที่คุณเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริงแบบทันที เพราะเคล็ดลับวันนี้จะเป็นรากฐานของการประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานการเรียนนะครับ คุณเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปใช้ได้เลย เรามาดูกระบวนการสู่ความสำเร็จกันนะครับ นี่คือเคล็ดลับสำคัญนะครับ เคล็ดลับเนี่ยมีอยู่ 3 อย่างนะครับ 1 คือความคิด การกระทำและผลลัพธ์นะครับพื้นฐานของความสำเร็จทุกอย่างในโลกเนี่ยจะเรียงมาด้วย 3 อย่างนี้นะครับ เริ่มต้นจากความคิดมากระบวนการและมาผลลัพธ์นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการที่คุณจะก้าวกระโดดในเรื่องของรายได้ หรือการประสบความสำเร็จคือเรื่องของพื้นฐานความคิดนะครับ เพราะอะไรนะครับ หลายหลายคนเนี่ยอยากได้วิธีการเพื่อทำเงินให้ได้เดือนละ 100,000 บาท ถูกต้องไหมครับ ซึ่งเราจะถูกสอนแบบนี้ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันโดยโรงเรียนจะสอนเราแบบนี้เสมอคือให้เราหาวิธีการ ถูกต้องไหมครับ เพื่อให้ได้เงินเดือนเดือนละ 100,000 บาท เราต้องหาวิธีการเรียนต่อวิธีการแก้โจทย์วิธีการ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 ฉะนั้น 90% ที่มาปรึกษาผมในเรื่องอยากการมีได้ แบบก้าวกระโดดเขาจะถามว่าวิธีการคืออะไรบอกมาเลย เดี๋ยวเขาทำแต่วันนี้ผมจะบอกคุณก่อนว่า วิธีการมีมากมายครับในการได้เดือนละ 100,000 บาท ไม่ว่าจะเป็น affiliate marketing ที่ผมทำอยู่ การทำธุรกิจที่ผมทำอยู่ การลงทุนผมก็ทำอยู่ การเป็นนายหน้าอสังหาอันนี้อดีตผมเคยทำนะครับ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ การเป็น content creator อ่ะสองอย่างนี้ผมก็ทำอยู่ หรือการเป็น specialist อ่ะอันนี้ผมก็ทำอยู่ด้วย ในด้านต่างๆ หรืองานอื่นๆ ทุกอย่างเนี่ย คุณสามารถจับได้นี่เดือนละแสน เดือนละแสน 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 แต่ละก้อนเนี่ยคุณสามารถทำก้อนละ100,000แบบง่ายๆเลยนะครับ วิธีการในโลกนี้มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมีเยอะแยะนะการเทรด การลงทุน ถ่ายรูปลง Shutterstock เยอะวิธีการเยอะมาก แต่รู้ไหมทำไมมีแค่คนส่วนน้อยที่จะไปถึงเดือนละแสนจริง ๆ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่วิธีการครับ วิธีการคุณไปถาม Chat GPT ก็ได้ทำอะไรดีให้มีรายได้เดือนละแสน Chat GPT จะไล่มา 100 ข้อ นะครับเหมือน Affiliate Marketing เนี่ยผมก็สอนฟรีอยู่เดือนละ 20 คน นะครับที่จะจับเงินแสน ก็มีเยอะแยะแต่ทำไมหลายคนไม่ถึงสักทีเพราะไม่ว่าวิธีการจะมากมายเพียงใด ถ้าหากวิธีคิดไม่ผ่านก็จะไม่ประสบความสำเร็จครับคีย์สำคัญคนส่วนใหญ่จะติดวิธีคิดมากกว่าวิธีการครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างการทำ Affiliate Marketing ที่ผมสอนฟรีอยู่ตอนนี้เนาะก็สอนเดือนละ20 คนนะใครสนใจก็ทักมานะครับผมจะให้ดูว่าคนที่วิธีคิดผ่านคือแบบไหนคนวิธีคิดไม่ผ่านคือแบบไหนนะ Affiliate Marketing คืออะไรก็คือการที่เราเนี่ยหารายได้ผ่านทางออนไลน์เนาะโดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คของส่งของนะเราเป็น Content Creator เนาะเป็นคนทำ Marketing ให้กับทางแบรนด์เขานะครับอ่ะโอเคอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะเป็นแบบไหนมาดูกันนะครับผมให้ดูคนที่วิธีการคิดไม่ผ่านก่อนนะครับคนที่วิธีการคิดไม่ผ่านรู้ไหมครับจะคิดยังไง Affiliate Marketing ไม่กล้าออกหน้ากล้องนะน้องฟิลพี่ไม่กล้าถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปไม่สวยพี่ออกหน้ากล้องไม่เป็นไม่มีเวลาทำเลยไม่มีเวลาเรียนรู้อ่ะผมสอนฟรีพี่ไม่มีเวลาเลยพี่จัดเวลาไม่ได้ไม่ชอบทำคอนเทนต์ไม่เก่งออนไลน์คนรอบข้างไม่เห็นด้วยไม่เหมาะกับเราพูดไม่เก่งคือข้ออ้างเป็นล้านอ่ะ นี่คือคนที่วิธีคิดไม่ผ่านครับ ไม่ต้องเป็น Affiliate Marketing ก็ได้ครับคุณไปทำอะไรเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ ต่อให้คุณเป็นถ่ายรูปลง Shutterstock คุณถ่ายรูปลงไม่สม่ำเสมอมีรูปลงไม่สม่ำเสมอคุณ อัปเดตผลงานไม่ดีไม่พัฒนาคุณภาพไม่มีเวลาให้มันมันก็ไม่ได้เดือนละแสนเว้ย ฉะนั้นการที่คุณจะได้เดือนละแสนอย่างเดียวคือวิธีการคิดคุณต้องผ่าน คนที่ไม่รวยสักทีนะผมกล้าการันตีเลยครับข้ออ้างเยอะ คนที่ไม่สำเร็จสักทีวิธีคิดไม่ผ่าน อ่ะผมสอนทำ Affiliate Marketing ผมจะโฟกัสอย่างแรกเลยนะทุกคนที่จะมาเรียนกับผมพี่เพื่อนเพื่อนๆครับ จัดเวลาเรียนรู้ครับ จัดเวลามาเรียนก่อนวิธีการทำยังไงผมบอกไปคุณไม่เรียนคุณก็ทำไม่ได้ผมบอกวิธีการไปคุณวิธีคิดไม่ผ่านคุณก็ทำไม่ได้ผมบอกวิธีการไปอ่ะวิธีการคือมีเยอะมากเลยนะที่ผมจะสอน เนี่ยก็จะเจอข้ออ้างแบบเนี้ยไม่มีเวลาไม่เก่งออนไลน์คนรอบข้างไม่เห็นด้วยพูดไม่เก่งถ่ายรูปไม่สวยทำคอนเทนต์ไม่เป็นเห็นไหมวิธีคิดมันไม่ผ่านแล้วทั้งที่ เฮ้ย ทุกคนผมสอนหมดเลยนะแต่ค่อยๆค่อยๆมาเรียนกันนะเอ้ยเนี่ยถ้ามาเรียนการทำ Affiliate กันนะทุกคน ผมจะสอนแบบจับมือทำเลย นะทุกคนตั้งใจเรียนนะ หลายคนก็แบบเฮ้ยไม่มีเวลาเรียนอ่ะแต่อยากได้เดือนละแสนอ่ะแต่ไม่มีเวลาเรียนอ่ะ ขอเลยได้ไหมเดือนละแสน คุณไปทำอย่างอื่นก็ไม่มี วันได้ <laughs> โอเคไหมคุณไปทำอาชีพอื่นไม่มีคนสอนคุณด้วยซ้ำคุณก็ไม่มีวันได้ครับ เพราะคุณวิธีคิดไม่ผ่านไม่ใช่คุณนะคนเหล่านี้วิธีคิดมันไม่ผ่านเว้ย ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็ตามก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จถ้าความคิดคุณไม่ผ่านข้ออ้าง108,900คนวิธีคิดผ่านคืออะไรวิธีคิดผ่านคือฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมายอะไรที่ไม่รู้เนี่ยฉันก็จะจัดเวลาเรียนรู้มันทันทีเพื่อถึงเป้าหมาย ไม่มีเวลาไม่มีจริงฉันจัดเวลาได้เสมอชีวิตฉันฉันรับผิดชอบเอง ไม่มีไม่ถนัดไม่มีไม่เก่งฉันเรียนรู้ได้ นี่คือคนวิธีการคิดผ่านและผมชอบคนประเภทนี้มากและผมกล้าการันตีได้เลยว่าคนที่วิธีคิดผ่านเนี่ยนะ จะประสบความสำเร็จ นะครับแยกออกไหมวิธีคิดผ่านกับไม่ผ่านคือแบบไหน นะครับคือคนที่วิธีคิดไม่ผ่านอ่ะสิ่งแรกที่เขาคิดเขาจะคิดเลยกูจะอ้างอะไรดีว่าให้กูทำไม่ได้ เขาจะคิดอย่างนี้อ้างอะไรดีนะ อ้างว่าไม่มีเวลาแล้วกันเราจะได้ทำไม่ได้ แต่คนวิธีคิดผ่านรู้ไหมเขาจะคิดยังไงสมมติ topic เดียวกันไม่มีเวลา วิธีคิดไม่ผ่านคือ ก็ไม่มีเวลาเอาเป็นข้ออ้างแต่คนที่วิธีคิดผ่านไม่มีเวลาเขาจะตั้งคำถามทำยังไงให้มีเวลา จัดยังไงให้มีเวลานี่คือคนที่วิธีคิดผ่านครับและในเรื่องอื่นๆเช่นเดียวกันสมมุติเข้ามาทำคอนเทนต์ไม่เป็นเลย ไม่เก่งออนไลน์อ่ะ ไม่ทำได้ไหมกับคนวิธีคิดผ่าน ต้องเรียนยังไงให้ทำคอนเทนต์ได้วะเราจะได้มีเงินแสน เห็นไหมครับ ต่างกันนะ คุณคิดว่าผ่านไปอีก5ปีคนกลุ่มไหนจะโตครับระหว่างคนกลุ่มที่1กับคนกลุ่มที่2แน่นอนคนกลุ่มที่2ที่วิธีการคิดผ่านเขาจะโตครับ เริ่มจากศูนย์เท่ากันเลยนะสมมติวันนี้คน2คนไม่มีพื้นฐานไม่มีอะไรเลยไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนะ เริ่มต้นมาเรียน Affiliate กับผมนะสมมตินะแบบคนอยากเรียนแล้วกันเข้ามาเรียนกับผมมี2คนคนหนึ่งนะโอ้โหข้ออ้างไม่มีเวลาทำนู่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้กับคนที่2นะเฮ้ยทำไงถึงทำได้วะตั้งคำถามที่ดีตลอดเวลา คุณคิดว่า5ปีผ่านไปใครมีเดือนละแสน คนที่2คนที่วิธีการคิดผ่านถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยวิธีการมีมากมายครับคุณไม่ต้องเรียนวิธีการ Affiliate กับผมก็ได้นะคุณอาจจะไปเรียนวิธีในช่องอื่นๆนะที่เขาสอนการลงทุนการเงินการถ่ายรูปภาพการทำคอนเทนต์การทำโอ้โหเยอะแยะมากมายถูกไหมครับวิธีคิดคุณไม่ผ่านคุณก็จะเจออุปสรรคเดิมๆครับ ถ้าวิธีคิดคุณไม่ผ่านคุณจะติดเรื่องเดิมๆแต่แค่เปลี่ยนชื่อธุรกิจ เช่นคุณไปขายน้ำ วิธีคิดคุณไม่ผ่านสมมติคุณเนี่ยติดในเรื่องของ ไม่รักการเรียนรู้ไม่มีเวลาเรียนรู้คุณเรียน Affiliate Marketing กับผมคุณบอกไม่มีเวลาเรียนรู้โอเคคุณเปลี่ยนไปทำธุรกิจอื่นคุณไปเรียนการเทรด การเทรด Forex การเทรดคริปโตคุณไปเรียนปุ๊บคุณจะติดปัญหาเดิมอุ้ยไม่มีเวลาเรียนอ่ะแต่อยากได้ตังค์แล้วคุณก็ล้มเหลวแล้วคุณก็เลิกคุณไปเรียนทำการทำธุรกิจแฟรนไชส์ คุณก็จะติดปัญหาเดิมว่าเฮ้ยไม่มีเวลาเรียนการทำการตลาดแฟรนไชส์ไม่มีเวลาเรียนการชงน้ำไม่มีเวลาเรียนการบริหารคนอ่ะ ก็คุณก็จะล้มเลิกเห็นไหมปัญหาเดิมคุณแค่เปลี่ยนธุรกิจถ้าเกิดคุณไม่แก้วิธีคิดคุณก็จะติดอยู่ที่เดิมชีวิตคุณก็จะไม่เติบโต นะครับต่อมานะครับธุรกิจเดียวกันเนี่ยโอกาสเดียวกันเลยนะ คนหนึ่งเต็มไปด้วยข้ออ้างแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยเต็มไปด้วยความหวังแตกต่างกันนะครับการเติบโตในชีวิตต่างกันนะครับ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเป็นคนไหน เจอเอฟเฟกต์มากระทบปุ๊บเจออะไรมากระทบปุ๊บคุณจะเลือกเป็นคนไหน คนที่อ้างหรือคนที่ตั้งคำถาม เข้าใจไหมครับเห็นภาพไหมมันจะมีคนสองแบบมาในโลกเนี้ยทุกคนนะครับใครที่กำลังจะสร้างชีวิตใครที่กำลังสร้างธุรกิจ เวลาเราจะเปลี่ยนชีวิตจะทำธุรกิจจะทำอะไรใหม่ทุกคนเจอปัญหาเหมือนกัน แต่คนสำเร็จคนล้มเหลวมันต่างกันตรงนี้ครับสมมุติเจอปัญหาเรื่องเดียวกันคนล้มเหลวจะหาข้ออ้างคนสำเร็จตั้งคำถามว่าทำยังไงถึงแก้ได้เจอเรื่องเฮ้ยคอนเทนต์ตันคิดคอนเทนต์ไม่ออกคนล้มเหลวก็จะบอกว่าเฮ้ย คิดคอนเทนต์ไม่ออกว่ะ ค่อยทำแล้วกันเฮ้ยสงสัยฉันคงไม่เก่งในเรื่องการทำคอนเทนต์เลิกทำไปแล้วกันแต่คนสำเร็จเฮ้ย คิดคอนเทนต์ไม่ออกว่ะ เราต้องไปเรียนการทำคอนเทนต์เพิ่มซะแล้วเราต้องไปซื้อหนังสือการทำคอนเทนต์เพิ่มซะแล้ว ถูกไหมครับ ต่างกัน โอเคไหมครับ ฉะนั้นกระบวนการสู่ความสำเร็จถ้าความคิดคุณถูกต้อง ที่เหลือคุณจะตามมาเองครับ ความคิดคุณถูกที่เหลือจะตามมาเอง นะครับวิธีการที่ถูกต้อง จะตามมาเองผลลัพธ์ที่ถูกต้องจะตามมาเอง ผมยกตัวอย่างเป็นเรื่องตลกเรื่องนึงแต่มันเกิดขึ้นจริงแล้วกันเนาะรุ่นพี่ผม นะครับเขาต้องการไปเรียนโรงเรียนมหาลัยเป็นโรงเรียนม.ปลายเนาะที่แบบเกรดท็อปมาก แต่เขาสอบไม่ติดแล้วแม่เขาอะ <laughs> ใช้กำลังภายในปุ๊บ ได้เรียน แล้วพี่เขาก็งงเดี๋ยว แม่พาผมเข้าไปแม่พี่รุ่นพี่ผมเล่าให้ผมฟังเนาะน้องพี่แปลกใจมากเลยคือแม่พี่อะไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงเลยแม่พี่เป็น แม่ค้าในตลาดนัดธรรมดาเนี่ยแต่พาพี่เข้าโรงเรียนดัง ได้ยังไง <laughs> นึกออกไหมก็ วิธีคิดผ่านวิธีการมาเอง <laughs> นะครับไม่รู้ไปทำยังไงเนาะกำลังภายใน นะครับ ก็คงมีวิธีของผู้ใหญ่เขาแหละเนาะนะครับ แต่สังเกตไหมคือแม่อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆอ่ะแม่ก็พร้อมทำทุกอย่างอ่ะถูกไหม พ่อแม่เราก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกตัวเองแบบก้าวหน้าในชีวิตอ่ะแต่บางทีเราที่เป็นลูกอ่ะจะประสบความสำเร็จในชีวิตให้พ่อแม่ข้ออ้างเยอะชิบหายเลย <laughs> เนาะ anyway เนาะแล้วแต่คนคิดเนาะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากสำเร็จอ่ะวิธีคิดคุณต้องผ่าน ถูกไหมครับแล้ววิธีการการกระทำก็จะมาเอง นะครับอ่ะทีนี้ความคิดที่ถูกต้องคือแบบไหนความคิดที่ถูกต้อง พื้นฐานมาจากเป้าหมายที่ชัดเจน ชัดเจนที่ขนาดว่าจนยอมแลกทุกอย่างเพื่อประสบความสำเร็จนี่คือความคิดที่ถูกต้องครับยอมแลกทุกอย่างนะครับเป้าหมายที่ชัดเจนผมเน้นคำนี้มากตัวโตๆเต็มสไลด์นะครับเช่นเราอยากมีเงินเดือนเดือนละ 100,000 เป้าหมายที่ชัดเจนคือโอเคอยากมีเดือนละ 100,000 เราเคยคิดไหมถ้ามีเดือนละแสนชีวิตจะเป็นแบบไหนเคยคิดไหม เราจะแบ่งเงินยังไงถ้ามีเดือนละแสน เฮ้ยแบ่งไปจ่ายนู่นเท่าไหร่จ่ายนี่เท่าไหร่จ่ายนั่นเท่าไหร่ซื้อของเท่าไหร่แบ่งใช้จ่ายยังไงอ่ะมีเดือนละแสนเราจะมีบ้านแบบไหนเราจะท่องเที่ยวเดือนเท่าไหร่เราจะให้เงินพ่อเงินแม่เดือนละเท่าไหร่เราเคยคิดตั้งไว้ไหมครับพี่เพื่อนน้องน้องฟิลพี่ฟิล ผมตอนเนี้ยเดือนละหมื่นเองพี่ แล้วผมจะคิดไปเพื่ออะไรเดือนละแสนเฮ้ยเดือนละหมื่นผมยังเอาตัวไม่รอดเลย ผมจะคิดแบบนี้ไปทำไมพี่เดือนละแสน ย้อนกลับไปครับ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดครับ ถ้าคุณยังไม่ได้คิดว่าเดือนละแสนคุณได้และคุณจะใช้ชีวิตยังไง คุณก็จะไม่มีวันปฏิบัติตน เหมือนคนที่มีรายได้เดือนละแสน คุณจะไม่มีวันคิดเหมือนคนที่มีรายได้เดือนละแสน การที่คุณจะ up level เนี่ย สมมติคุณเดือนละหมื่นอยากไปเดือนละแสนเนี่ย คุณต้องคิดแบบนี้ คนที่มีเดือนละแสนเขาใช้ชีวิตยังไง เขาคิดยังไง เขากระทำยังไง แต่ไม่ได้ให้ไปเลียนแบบไลฟ์สไตล์การจ่ายเงินเขานะครับ แต่หมายถึงว่าให้เลียนแบบวิธีการคิดของเขาเมื่อเขาเจอปัญหาเมื่อเขาเจออุปสรรคหรือเมื่อเขาเริ่มทำธุรกิจ นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดโอเคไหมครับ อย่างที่บอกมันเริ่มต้นที่ความคิดไง ถ้าเราคิดได้ว่าเฮ้ยสมมตินะเรามีเดือนละแสนเฮ้ยมันจะฟินแค่ไหนมันจะมีความสุขแค่ไหน เราจะใช้ชีวิตยังไง เราจะใช้จ่ายยังไง แบ่งเงินเก็บลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์เงินใช้กี่เปอร์เซ็นต์ผ่อนบ้านผ่อนรถกี่เปอร์เซ็นต์ เราคิดได้เต็มที่เลยเพราะมันเริ่มจากวิธีคิดไง แล้วเดี๋ยววิธีการการกระทำผลลัพธ์มันจะมาเอง วิธีคิด เป้าหมายอยากเดือนละแสนในอีกกี่ปีล่ะ กี่ปีครับ2ปี3ปี4ปี5ปี หลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนการเงินการงานหรือชีวิต หรืออันยกตัวอย่างในด้านการเงินเนาะหลายคนที่ไม่ประสบในความสำเร็จในด้านนี้ อยากรวย แต่บอกไม่ได้ว่ากี่บาทเรียกว่ารวย อยากเดือนละแสน อีกกี่ปีบอกไม่ได้ เพราะไม่อยากตั้งเป้าหมายตั้งแล้วเครียด มันเลยไม่ถึงไง โอ้ผมเป็นคนตั้งเป้าหมายตั้งแล้วเครียดอะครับ แล้วมันจะถึงไหมล่ะ ไม่เคยตั้งอะยกตัวอย่างอาจารย์บอกเดี๋ยวเรียนนะ แต่ไม่มีสอบแล้วก็ผ่านขึ้นปี2เลย ปี2ไม่มีสอบ แล้วก็ผ่านขึ้นปี2เลยแค่มานั่งเช็คชื่อคำถามจะอ่านหนังสือไหมแค่มาเช็คชื่อแล้วผ่านเลยปี1ปี2ปี3ปี4มานั่งเช็คชื่ออย่างเดียวคำถามคุณจะอ่านหนังสือไหมอ่ะ 10% อาจจะอ่านแต่ 90% ผมเชื่อกูไม่อ่านหรอกถ้าไม่มีสอบทำไมเราถึงอ่านหนังสือครับเพราะมีสอบมี deadline อ่ะคุณไปทำงานหัวหน้าบอกงานนี้ส่งตอนไหนก็ได้นะไม่ส่งก็ไม่เป็นไรแต่ให้เงินเดือนทุกเดือนเหมือนเดิมคำถามคุณจะทำงานไหมครับ มาทำงานแล้วหัวหน้าบอกเฮ้ยงานนี้ส่งเดือนหน้าก็ได้แต่ได้ให้เงินเดือนเหมือนเดิมนะงานนี้ไม่มี deadline คุณจะทำงานไหมครับ ไม่ทำ deadline เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาชีวิตไงครับ คุณอยากได้เดือนละแสนอีกกี่ปีครับ คุณต้องตั้งแล้วเครียดถูกต้องมันเป็นเรื่องใหม่ไงไม่มีใครเคยไปถึงไงถูกไหมวันที่ผมเดือนละ 15,000 ผมก็ไม่เคยมีเดือนละแสนเว้ยตั้งปุ๊บโอ้โหทำยังไงดีแต่สมองมันได้คิดไงมันได้คิดแล้วเฮ้ยทำยังไงวะทำยังไงวะทำยังไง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 ไงคือเรามีเป้าหมายไงเรามี deadline ไงเฮ้ยเดือนละแสนอีก3ปีทำยังไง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 มันหาทุกวิถีทางมันคิดกระบวนการอยู่ตลอดนี่คือวิธีคิดผ่านแต่คนที่ไม่ตั้งเป้าหมายเดือนละแสนตอนไหนก็ได้ก็วันนี้ปล่อยจอยแล้วกันชิวๆรู้ตัวอีกทีปีใหม่2567รู้ตัวอีกทีปีใหม่2568รู้ตัวอีกทีปีใหม่2570ชีวิตยังเหมือนเดิมรายได้ 15,000 เท่าเดิมเพราะไม่มี deadline ไงครับ ถ้ามี deadline แล้วไปไม่ถึงอย่างน้อยพัฒนาขึ้นปะสมมติตั้งเดือนละแสนในอีก3ปี ปีนี้2567ตั้งไปปุ๊บ2570ตั้งเป้าเดือนละแสนแต่ปรากฏว่าไปถึง2570จาก 15,000 เรา up มาเป็น 60,000 เว้ย โตขึ้นไหมโตขึ้นไม่ถึงเดือนละแสนแต่รายได้ 15,000 เป็น 60,000 เลยนะเว้ยใน3ปีอ่ะ ชีวิตเราก็ก้าวหน้าขึ้นป่ะ get ไหมครับ นี่คือความสำคัญของการตั้ง deadline การตั้งเป้าหมายในการเติบโตในชีวิต คุณต้องมี deadline ในทุกๆเรื่องครับเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะแล้วต่อมาอาชีพอะไรล่ะที่จะทำให้เราได้เดือนละแสนในระยะเวลาที่กำหนดก็มีเยอะแยะเนาะเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เยอะแยะมากเลยนะครับแต่ keyword สำคัญคือในเรื่องของอาชีพอะครับคุณต้องเลือกอาชีพที่เงินเท่ากับความสามารถ เช่นงานขาย คุณขายได้เยอะเงินคุณก็เยอะ คุณขายได้น้อยเงินคุณก็น้อย แต่ถ้าเกิดเป็นลูกจ้างเป็นแรงงานเนี่ย เงินเนี่ยจะเท่ากับระยะเวลานะครับคุณทำงาน8ชั่วโมง ได้เงินเดือน 15,000 คุณทำ16ชั่วโมงได้ 30,000 คุณทำ24ชั่วโมงต่อวันคุณได้ 45,000 จะเป็นเดือนละแสนคุณต้องทำงานวันละเท่าไหร่ทำงานวันละ48ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าอาชีพไหนให้เราได้ใครทำงานประจำอยู่ก็หาอาชีพเสริมที่มันไม่มีเพดานรายได้ดิ ถูกไหมคือบางทีทำงานประจำเรามีเงินขึ้นกับเวลาแล้วคุณไปทำพาร์ทไทม์เพิ่ม พาร์ทไทม์คืออะไรเอาเวลาไปแลกเงินอีกมันจะมี2งานซ้ำซ้อนกันทำไมงานหนึ่งก็เวลาแลกเงินงานประจำงานพาร์ทไทม์ก็เวลาแลกเงินอีกมันก็ซ้ำซ้อนกันถูกไหมอีกงานหนึ่งอะครับควรจะเป็นงานที่ความสามารถแลกกับเงินครับ แน่นอนถ้าใครไม่มีความสามารถอะไรมาเลยช่วงแรกมันต้องเรียนรู้หน่อยแต่พอเรียนรู้มันจะเติบโตแบบ exponential ไงทุกคน เวลาตอนแรกช่วงเราเรียนรู้มันจะอยู่ประมาณนี้แต่พอเราค่อยๆเก่งเนี่ยเห็นไหม รายได้ก็จะ up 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 จนถึงขั้นเราสามารถลาออกจากงานประจำได้เลยนะต้องมองไกลๆนะครับ เวลาเราทำอะไรอย่ามองแค่ว่าเอาให้รอดในวันนี้ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคนรวยคนจนคิดต่างกัน นะครับคนจนจะคิดว่าเอาชีวิตวันนี้ให้รอดก็พอแต่คนรวยอ่ะจะคิดว่าเฮ้ยอีก5ปีข้างหน้าทำยังไงให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นเดือนละแสนแต่ถามว่าวันนี้เขาจะเอาชีวิตรอดไหมเขาก็คิดเหมือนกันแต่เขาคิดเพิ่มเข้าไปเขาแอดเข้าไปนึกออกไหม คนจนเนี่ยเฮ้ยเอาวันนี้ให้รอดพอจบ ไม่เพิ่มไม่เพิ่มแล้วแต่คนรวยเนี่ยเฮ้ยเอาชีวิตนี้ให้รอดบวกกับในปีหน้าเราจะทำอะไรเพิ่มให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในอีก5ปีข้างหน้าเราทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนี่คือความคิดที่ต่างกันคนเหมือนกันเริ่มต้นจากศูนย์เท่ากันความคิดต่างกันอีก5ปีข้างหน้ารายได้ต่างกันครับเพราะความคิดไม่เหมือนกัน นะครับอาชีพก็สำคัญเนาะเลือกอาชีพด้วยทักษะคนสำเร็จคือคนที่สามารถหางานในอนาคตมาทำในปัจจุบันได้ จึงสำเร็จมากกว่าคนอื่น คนสำเร็จเขาจะไม่รอคนมาป้อนงานให้นะมีแต่ลูกจ้างเท่านั้นครับที่รอคนมาป้อนงานให้แล้วลงมือทำคนสำเร็จหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการเขาจะหางานมาทำเขาจะเอางานในอนาคตมาทำเขาเลยได้เงินมากกว่าคนอื่นไงยกตัวอย่างคนทั่วไปเนี่ยทำวันละ1คอนเทนต์เหนื่อยแล้ว คนสำเร็จทำวันละ3คอนเทนต์นักขายทั่วไปครับคุยกับลูกค้าวันละ2คน top sales คุยกับลูกค้าวันละ10คนนี่คือทักษะคนสำเร็จครับ เขาจะหางานในอนาคตมาทำสังเกตระดับ top ในบริษัทคุณก็ได้ครับ top sales อะไรอย่างเงี้ย เซลล์ทั่วไปทำยอดได้เดือนละล้านยอดขายเดือนละล้าน top sales ทำได้เดือนละ5ล้านเพราะอะไรเขาเอางานในอนาคตมาทำเนี่ยเขามีรายได้มากกว่าไงโอเคไหมครับคุณจะทำงานคุยลูกค้า2คนเท่ากันแต่คุณนึงได้ยอดขายเยอะกว่ามันก็แปลกๆถูกไหมยกเว้นจะแบบ lucky เจอลูกค้าแบบเกรดดีแต่ถ้าเกิดเทียบโดยค่าเฉลี่ยคนทำเยอะกว่ามันก็ต้องได้เยอะกว่า ถูกไหมครับทักษะคนล้มเหลวคืออะไรคนล้มเหลวจะเอาเงินในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันเป็นหนี้บัตรเครดิต เนี่ยตัวดีเลย บัตรเครดิตเขาให้มาไม่ให้คุณเป็นหนี้นะเขาให้คุณมาใช้แต้ม ให้คุณมาจ่ายแล้วคุณก็จ่ายคืนตรงเป๊ะๆแล้วคุณก็ได้แต้มได้เงินฟรีๆเลยผมได้ใช้แต้มจากบัตรเครดิตเนี่ยโอ้โหส่วนลดเป็นหมื่นบาทแล้วนะเหมือนได้เงินฟรีมาเป็นหมื่นอ่ะใช้ส่วนลดจากบัตรเครดิตจากแต้มเนี่ยแต่คนล้มเหลวอ่ะเขาจะเอาเงินในอนาคตมาใช้แล้วจ่ายแค่ขั้นต่ำและเขาจะโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองโทษบริษัทเงินเดือนไม่พอทำให้ฉันเป็นหนี้โทษเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ฉันรายจ่ายไม่พอคำถามเคยโทษตัวเองบ้างไหมที่ไม่ได้อ่านหนังสือหาความรู้ใหม่ๆเพิ่ม คำถามเคยโทษตัวเองบ้างไหมที่ไม่ได้จัดเวลามาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเลย คำถามเคยโทษตัวเองบ้างไหมที่ไม่เคยเปลี่ยนสังคมที่อยู่วันๆเอาแต่เตะฉินนินทาเรื่องชาวบ้านคำถามเคยพัฒนา skill ตัวเองไหมอย่างน้อยเดือนละ1 skill เห็นไหมครับ คนล้มเหลวจะโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองโทษเศรษฐกิจที่ไม่ดีทั้งที่โลกเปลี่ยนเป็นยุคโซเชียลแล้วแต่ตัวเองยังทำการตลาดแบบเดิมอยู่เลยตัวเอง ยังค้าขายแบบเดิมอยู่เลยแต่การตลาดไปโซเชียลแล้วคนทำโซเชียลก็โต10เท่า20เท่าลูกค้าก็แห่ไปโซเชียลกันหมดแล้วตัวเองก็โอ๊ยทำไมธุรกิจไม่ดีจังเลยยอดขายตกเนี่ยคือคนล้มเหลวครับอันนี้ยกตัวอย่างเนาะเป็นธุรกิจทั่วไปเนาะนะครับเขาไปโซเชียลหมดแล้วไง แต่ทำโซเชียลไม่เป็นน่ะไม่เก่งโซเชียลอ่ะเนี่ยข้ออ้างเห็นไหมวิธีคิดไม่ผ่าน คนที่สำเร็จเขาก็ไม่เป็นเหมือนกันตอนโซเชียลมาใครเป็นบ้างถามจริงใครทำ YouTube เป็นบ้างใครทำ TikTok เป็นบ้างตอนเข้ามาใหม่ๆไม่เป็นแต่คนสำเร็จเขาเรียนรู้ไงเขาไม่ได้มานั่งโทษว่าโซเชียลเขาไม่ได้มานั่งโทษว่าโลกเปลี่ยนแปลงฉันเลยทำไม่เป็นแต่เขาพัฒนาตามโลกที่เปลี่ยนแปลงแต่คนล้มเหลวคือโลกเปลี่ยนแปลงฉันตามไม่ทันอ่ะโอ้โหโลกไม่น่าเปลี่ยนเลยโลกน่าจะอยู่ที่เดิม ฉันได้มีชีวิตเหมือนเดิม เก็ตไหมครับ นะดุดันมากนะฮะเนาะก็กระบวนการสู่ความสำเร็จนะครับวิธีคิดถ้าเราผ่านการกระทำหรือวิธีการเราก็จะผ่านแล้วก็จะถูกต้องไง การกระทำเยอะแยะครับเลือกอาชีพที่ทำให้คุณเนี่ยได้ผลลัพธ์แบบที่คุณต้องการโดยไม่สนใจความถนัดนี่คือด้านการกระทำบวกวิธีคิด ในท่อแรกมาด้วยอ้าวไม่สนใจความถนัดคืออะไรยกตัวอย่างครับคนส่วนใหญ่จะเลือกอาชีพหรืองานจากความถนัดเพราะคิดว่ามันง่ายถูกไหมก็เรียนจบวิศวะมาก็ทำงานวิศวะเรียนจบหมอก็ทำหมอสิ เรียนจบพยาบาลก็ทำพยาบาลเอาก็ปกติเป็นแม่ค้าอยู่แล้วก็ขายกับข้าวต่อไปก็ไม่ผิดถูกไหมก็ทำให้เรามีเงินเหมือนกันแต่ถ้าคุณอยากมีรายได้แบบก้าวกระโดดเหมือนที่ผมบอกเนี่ยบางอาชีพมันต้องเรียนรู้ใหม่บางอาชีพเป็นอาชีพที่คุณไม่มีความรู้เลยแต่มันทำให้คุณเงินเดือนถึงไงมันทำให้คุณรายได้ถึงไงคุณก็ต้องไปอ่ะถูกไหมครับ ถูกไหมคนสำเร็จเนี่ยเขาจะเลือกงานจากเป้าหมายว่างานนั้นน่ะอาชีพนั้นน่ะมันทำให้ถึงเป้าหมายได้ไหมแล้วค่อยลงมือทำต่อให้เรียน skill ใหม่ทั้งหมดเลยเขาก็จะทำเขารู้ว่าอาชีพสมมุติยกตัวอย่างเขารู้ว่าฟรีแลนซ์เนี่ยถึงเดือนละแสนเนี่ยยาก นะไม่ได้นอนเลยแต่เขาอยากมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ เราอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมีลูกค้ามาตามงาน ก็อาจจะไปทำ affiliate marketing เพิ่มแล้วทำให้มันโต ต่อให้ต้องเรียนการทำคอนเทนต์เรียนการตลาดเรียนทุกอย่างใหม่หมดแต่ มันทำให้เขาถึงเป้าหมายทำให้ได้ไลฟ์สไตล์ต้องการเขาก็ ทำเขาก็ไปเรียนอันนี้ยกตัวอย่างเนาะและการลงมือทำเนี่ยกระบวนการแล้วนะการลงมือทำต้องให้เวลากับมันจนเราเชี่ยวชาญและชำนาญด้วยเคล็ดลับคือความสม่ำเสมอครับเวลาคุณทำอะไรอ่ะคุณต้องสม่ำเสมอ เนาะไม่มีใครเก่งจากการลองทำแค่ 2-3 ครั้งนะครับหลายคนนะ เวลาเรียน affiliate กับผมเนาะทำมา3ครั้งแล้วอ่ะไม่เห็นมีลูกค้าเลยโห ผมนี่ช็อกเลยนะครับ เดี๋ยว คุณคือคุณมาจากศูนย์คุณไม่มีความรู้การลองทำ 2-3 ครั้งอ่ะมันก็ลองทำไงคุณต้องมีความสม่ำเสมอไง ทำไปเรียนไปเดี๋ยวเก่งเองคำถามครับถ้ามีอาชีพไหนลองทำ 2-3 ครั้งมีอาชีพไหนทำงาน3วันรวย บอกผมผมไปทำด้วยโอเคไหม คุณทักมาเลยเดี๋ยวผมไปทำเลยขอ3วันรวยขอ3ครั้งรวยผมไปทำด้วยคือคนส่วนใหญ่คนที่ล้มเหลวจะไม่เข้าใจเว้ยว่าการที่เราจะทำอะไรให้มีรายได้สูงเนี่ยมันต้องใช้ความสม่ำเสมอจนชำนาญจนเก่งไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดยกตัวอย่างอาชีพแพทย์ที่มีรายได้หลักแสนเนาะ เกิดมาเนี่ยเขาห้อย steth เลยไหมเขาห้อยคอมาเลยไหมออกจากท้องแม่ปุ๊บห้อยมาเลย เขาเรียน6ปีเรียน6ปีจบเรียนเฉพาะทางอีก2ปีจบมามีรายได้เดือนละแสนถูกต้อง8ปีบางคน10ปีแต่คุณกะ3วันเดือนละแสนเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นพี่ๆ มันไม่ได้ <laughs> มันต้องให้ระยะเวลากับมันมันต้องให้ความสม่ำเสมอกับมันด้วยเหมือนคุณมาเรียน affiliate กับผมเรียนมา3เดือนแล้วทำไมไม่เห็นได้แสนนึงเลยคำถามทำคอนเทนต์เป็นหรือยังครับถ้าคุณดูคอนเทนต์ตัวเองเนี่ย คุณอยากซื้อไหม คำถามถ้าลูกค้าทักมาอย่างเงี้ยคุณจะตอบยังไง คุณตอบแบบเนี้ยลูกค้าซื้อไหมนึกออกไหมครับ ลูกค้าปิดการขายลูกค้าไม่ได้ควรจะปิดยังไงคุณตอบได้ไหมเห็นไหม ตอบไม่ได้ก็ต้องฝึกให้เชี่ยวชาญไงตอบไม่ได้วันนี้ไม่ใช่ไม่เก่งแค่เรายังไม่เชี่ยวชาญก็แค่ทำซ้ำทำไปเรียนไปทำไปเรียนไปวนวนวนไปเดี๋ยวมันก็เก่งอ่ะยกตัวอย่างคุณผัดข้าวไม่เป็นจับไปยัดโรงเรียนเชฟเลยไปเรียนเชฟเลยนะ1ปีจบมาปีนึงเป็นไงมือนึงไถ iPhone อ่ะอีกมือนึงผัดข้าววันแรกแบบโอ้โหจะผัดข้าวนี่แบบ จบปีนึงโอ้โหมือนึงถ่าย iPhone มือนึงผัดข้าว ถูกปะก็มันชำนาญแล้วไงมันเรียนมาปีนึงแล้วไงฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยคุณต้องให้เวลากับมันด้วยไม่ใช่ลองทำแค่ 2-3 ครั้งนะครับ จงใช้กฎ 10,000 ชั่วโมงนะครับคืออยากเชี่ยวชาญด้านไหนให้เวลา 10,000 ชั่วโมงกับสิ่งนั้นแล้วคุณจะเชี่ยวชาญแล้วคุณจะประสบความสำเร็จผลลัพธ์จะตามมาเองเมื่อคุณทำตามขั้นตอนที่ผมบอกคือ วิธีคิดคุณต้องผ่านก่อน แล้วการกระทำแน่นอนมันจะมาเอง นะครับคุณจะสม่ำเสมอคุณจะไม่ท้อคุณจะไม่เหี่ยวคุณจะรักการเรียนรู้นี่คือการกระทำแล้วนะถ้าวิธีคิดคุณผ่านการกระทำผ่านขนาดเนี้ย confirm เลยว่าสำเร็จ get ปะแค่คุณสม่ำเสมอยังไงก็สำเร็จยกตัวอย่างคุณความคิดคือคุณอยากมีเงินเก็บแล้วการกระทำคุณคือคุณเก็บเงินเดือนละ 1,000 ทุกเดือนเลยครบปีนึง มันการันตีไหมว่าคุณต้องมีเงินเก็บ 12,000 การันตีไหม การันตีเลยถูกไหม ความสำเร็จก็เหมือนกันวันนี้วิธีคิดคุณผ่านการกระทำคุณเนี่ยคุณลงมือฝึกทุกวันเลย การันตีไหมว่าในอนาคตคุณจะสำเร็จการันตีถูกไหม อ้าวแล้ว นานแค่ไหนล่ะกว่าจะสำเร็จบางคนรีบไหม3 เดือนอยากสำเร็จแล้ว นานแค่ไหนกว่าจะสำเร็จแล้วแต่คนครับอันนี้ผมบอกไม่ได้แต่ละคนมีพื้นฐานความรู้แตกต่างกันผมเคยเจอไหมคนที่เริ่มธุรกิจปุ๊บ3 เดือนนะ ศูนย์มาในเดือนที่1 2 3ปั๊บได้เดือนละแสนในเดือนที่3เลยผมเคยเจอคนที่ ทำธุรกิจแล้ว success ใน3 เดือนเคยเจอนะ กับอีกคนนึงทำธุรกิจมา3 ปีเพิ่งได้เดือนละแสน ผมก็เคยเจอ ระยะเวลาแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับอะไร ตั้งแต่คุณเกิดเลยครับขึ้นอยู่กับพื้นฐานครอบครัวการดำเนินชีวิตทักษะที่คนสั่งสมมา จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จเมื่อเจอธุรกิจที่ใช่ถามว่าผมเคยเจอไหมคนที่ทำ Affiliate Marketing เหมือนผม ทำ3 เดือนจับเงินแสนมีแต่บางคนทำ3 ปีเพิ่งจับเงินแสนก็มีอยู่ที่อะไร ก็ก่อนหน้านี้เขาเป็นอะไรมาก่อนล่ะคนที่ทำ0ถึงแสนใน3 เดือนก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะทำธุรกิจมาแล้วไงเขาเชี่ยวชาญมาแล้วไงเขาโคตรเทพในงานเดิมมาแล้ว เขาสำเร็จในด้านนี้มาแล้วแล้วเขาก็แค่มาจับธุรกิจอีกตัวนึงมันก็สำเร็จเลยเขามีทักษะมาแล้วอ่ะเขาไม่ต้องเรียนใหม่แต่บางคนทำไมต้องใช้เวลา3 ปีก็กูเริ่มจากไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น ก็ฝึก3 ปีก็ได้เดือนละแสน timing แต่ละคนไม่เหมือนกันไงแต่ผมแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณสม่ำเสมอทำจนเชี่ยวชาญในด้านนั้นน่ะ ยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ ทีเนี้ย เร็วหรือช้ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานแต่ละคนมันมาไม่เหมือนกันจริงๆมันไม่เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเกิดคุณรักการเรียนรู้คุณสม่ำเสมอยังไงเป้าหมายคุณก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วถ้าเกิดใครนะครับอยากเรียนการทำ Affiliate Marketing เนาะผมจะเปิดรับสอนเนี่ยเดือนละ20คน นะครับใครสนใจก็ทักมาได้เนาะใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Line ทาง Facebook หรือทาง IG ก็ตามเนาะใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์ก็ follow IG กันมาได้นะครับหรือทักทายมาคุยกันใน IG ก็ได้นะครับหรือทักทายมาคุยใน Facebook ก็ได้เนาะแนะนำทักคุยใน IG มันจะเด้งกว่าเนาะใน Facebook ไม่รู้ทำไมมันไม่ค่อยเด้งนะครับก็ขอทุกคนจะได้ความรู้เนาะนะครับแล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับอีกอย่างหนึ่งนะแนะนำให้ add เพื่อนใน Line ไว้นะครับเพราะว่าเผื่อในอนาคตเนี่ยผมจัด community ในเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงินอย่างเงี้ย แล้วผมจะส่งข้อความไปหาคุณนะครับคุณจะได้มาเรียนการบริหารเงินหรือความรู้ทางการเงินฟรีๆเลยหรืออาจจะมีเวิร์กช็อป ในการสอนตัดคลิปเวิร์กช็อปในการ สอนทำกาแฟสอนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย ผมมีเพื่อนหลายคนไงที่เขาทำในเรื่องของพวกนี้แล้วอาจจะ co ให้เขาเนี่ยมาสอนทักษะด้านอาชีพให้กับคุณได้นะครับก็แนะนำให้ add เพื่อนกันไว้เนาะเผื่อในอนาคตเนี่ยมีเวิร์กช็อปมี community อะไรเนี่ยเราจะได้มาเจอกันแล้วประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ